ที่โรงแรมชาเทียมนะคะ เราเดินเข้ามา ชมริมน้ำนะคะ ด้านนี้ สวยงามมากค่ะ เป็นโรงแรมชาเทียมนะคะ เจริญกรุงนะคะ เนี่ยติดกับโรงเรียนเลย อันนี้โรงเรียนนี้ติดกับโรงแรมชาเทียมนะคะ โรงเรียนนานาชาติ
ไหนสปิด ยึดเข้าไปแล้วมันล็อก
เนี่ยค่ะ ค่ะเราไปด้วยกันนะคะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ ที่โรงแรมชาเทียมนะคะ เจริญกรุงค่ะ วันนี้มาชมวิวนะคะ เนี่ย อันนี้ในโรงเรียนด้านโน้นก็ติดกันละค่ะโรงเรียนกับโรงแรม กับโรงเรียนโรงเรียนกับโรงแรม <laughs> โรงเรียนนานาชาตินะคะกับโรงแรมอยู่ใกล้ๆกันเราเดี๋ยวนี้เรามาชมวิว ต้นไม้สวยร่มเย็นดีนะคะ ค่ะไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ มีศาลพระภูมินะคะเดี๋ยวเราสักการะนิดนึง เนี่ยค่ะ ด้านด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันนะคะเดี๋ยว อ๋อนี่นะคะขออนุญาตถ่ายนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้า มีเสียงเด็กร้องด้วยต้นไผ่นะคะสวยงามมากเลย ค่ะ เนี่ยเราก็ ด้วยกันนะคะ ค่ะโทษนะคะ อันนี้มีเรือด้วยนะคะเนี่ย เรือด้านโน้นนะคะ มีเรือจอดนะคะนี่ จะลงท่าเรือด้านนี้เลยของโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นเรือของโรงแรม ค่ะ สวยงามมาก ค่ะและโล่ง นะคะ ค่ะก็เดินไปด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะมาพา ชม อาณาจักรของโรงแรมชาเทียมนะคะสวยงามมาก ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเดินไปด้วยกันเลยนะคะชมความงาม ชมวิวด้วยกันเลย ค่ะ มีต้นไม้ งดงาม ค่ะ เนี่ย นะคะ